ครับช่างหนุ่มทำกับข้าวนะครับ วันนี้มาทำเมนู ขาหมู คากินะครับ ตุนตุนยาจีนนะครับ ตุนให้เปื่อยๆนะครับ ขาหมูสองโลนะครับ ใช้เกลือนะครับ ล้าง ล้างให้สะอาดนะครับ ล้างหลายๆครั้งนะครับ เครื่องปรุง เครื่องเทศนะครับ ยาจีนนะครับ หอมแขกสองหัวนะครับ ล้างน้ำให้กันให้สะอาดเลยนะครับ ล้างให้หลายๆครั้งนะครับ ล้างให้น้ำใสแบบนี้นะครับ สะอาดแล้วครับ ยาจีนนะครับ หอมหัวใหญ่นะครับ หอมแขกนะครับ เกลือนะครับ สองช้อนโต๊ะนะครับ ปิดฝาตุนไปเรื่อยๆนะครับ ให้เปื่อยนะครับ สองชั่วโมงนะครับ ประมาณสองชั่วโมงนะครับ มะขามเปียกนะครับ นิดหนึ่ง รสดีนะครับ หนึ่งช้อนโต๊ะนะครับ ซีอิ๊วดำนะครับ หนึ่งช้อนโต๊ะนะครับ พร้อมครับพร้อมรับประทานนะครับ
ดีครับ
สวัสดีครับทานข้าวนะครับ
วันนี้มาชิมคากิตุ่นยาจีน
คาคากิตุ่นยาจีนนะครับ นุ่มแล้วเนาะ
อืม
สุดยอดเลย
อืมกำลังดี
อืมสุดยอดเลย
อืม
พริกน้ำปลา
นัวให้ได้
อืมได้เนาะ
อืม อร่อย
แบบนี้ได้เนาะโอ้สุดยอดเลย อร่อยครับสุดยอดเลยครับนุ่ม
อืมกินแล้วไม่เลี่ยน
ตัวผมล้างนะผมเอาใช้ใช้เกลือล้างออก สุดยอดเนาะคากิ
อืม
พริกน้ำปลารวยเข้าไปเปรี้ยว
ครับถ้าเป็นแบบข้าวขาหมูจะหวานเนอะ
อืม ไม่ นี่ไม่ใส่น้ำตาล
อืม
แต่มะขามเปียก ก็ถ้าใครใครชอบใส่น้ำตาลก็ใส่น้ำตาลได้
อืม
แต่ทำไมก็รู้สึกเปรี้ยวหรือว่ามันไม่เลี่ยน
ถ้าขาหมูหวานจะเลี่ยน
อืมถ้าหวานลงไปจะเลี่ยน ได้เนาะ
อืม
สุดยอดเลย
อืม
โอเค
นี่เลย
เยี่ยมสวัสดีครับ
เลยครับ